สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีน และสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ทุกท่านคะ การทำนายดวงชะตานี้อาจจะมีทั้งสิ่งที่ดีและปัญหาหรืออุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับท่านนะคะ สิ่งใดที่ดีขอให้ทุกท่านรับไว้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจสำหรับตัวท่านนะคะ และหากมีสิ่งที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรค ก็ขอให้ท่านอย่าวิตกกังวลหรืออย่าท้อแท้นะคะ การที่ได้รับรู้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นล่วงหน้า ให้คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวท่านนะคะ เพื่อท่านจะได้ค้นหาแนวทางหรือวิธีการตั้งรับรับมือและแก้ปัญหาเหล่านั้น และขอให้ทุกท่าน คิดบวก มีพลังบวก มีกำลังใจที่ดี เพราะการที่ท่านคิดถึงแต่พลังบวกหรือสิ่งที่ดีๆ หรือนึกถึงแต่สิ่งที่ท่าน ปรารถนาและอยากให้สำเร็จสมหวัง จะเป็นพลังดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในตัวท่าน จะทำให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับท่าน และทำให้ท่านสามารถแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ และแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ได้สำเร็จนะคะ สำหรับในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีน ในเดือนพฤศจิกายน 65 นะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาราศีเกิดก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้นะคะ ชาวราศีมีนคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จะมีดาวย้ายหลายดวงนะคะ เริ่มต้นด้วย วันที่ 9 นะคะ ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก วันที่ 14 ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ วันที่ 16 ดาวพระอังคารย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ วันที่ 17 ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ วันที่ 27 ดาวพุธก็จะย้ายเข้าราศีธนู วันที่ 30 ดาวเกตก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกค่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่า เมื่อมีดาวย้ายหลายดวงอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะคะ จะส่งผลต่อการงานการเงินความรัก แล้วก็สุขภาพของชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนอย่างไรนะคะ จะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาบ้างนะคะ เรามาเริ่มต้นดูกันนะคะ ในช่วง วันที่ตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน 65 ไปแล้วนะคะ ท่านจะมีเกณฑ์ได้รับความสำเร็จจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ขายที่ดินหรือเป็นนายหน้าก็จะมีเกณฑ์ดีในด้านการงานนะคะ หรือท่านที่อยากขายบ้านขายที่ดินก็จะ ประสบความสำเร็จนะคะ จะขายได้ในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้บุตรหลานบริวารคู่ครองก็จะให้ความร่วมมือช่วยเหลือทางด้านการงานของท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนท่านนะคะ ท่านมีโอกาส จะมีความสุขแล้วก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เพื่อนฝูงก็จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนท่านนะคะ ท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับแดนไกลหรือต่างประเทศหรือออนไลน์ มีเกณฑ์ที่ดีมากค่ะ จะได้รับความสำเร็จนะคะ ท่านที่รอคอยงานหรือรอผลสัมภาษณ์งานจะได้งานจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานนะคะ แต่ให้ท่านระมัดระวังเรื่องของการใช้คำพูดและอารมณ์นะคะ ไม่ว่าจะมีความคิดเห็นแย้ง หรือมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับผู้ร่วมงาน หรือผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรอบข้าง ขอให้ท่านอดทนนะคะ ใจเย็นๆ นิ่งๆไว้ อย่าไปโต้แย้ง หรือถกเถียง หรือใช้คำพูดที่รุนแรง เพราะจะทำให้เกิดเหตุทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ อริหรือศัตรู หรือคนที่ไม่ชอบหน้าท่านนะคะ จะทึ่งในความสามารถของท่าน จะไม่กล้าทำอะไรท่านนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ จะผ่อนคลายคลี่คลายลงนะคะ ทีนี้เรามาดูทางด้านของการเงินนะคะ การเงินก็ ในช่วงนี้ การเงินของท่านยังคล่องตัวดีนะคะ แม้จะมีรายจ่ายเยอะนะคะ แต่ว่าก็จะมีรายรับที่มารองรับรายจ่ายของท่านได้ดีอยู่นะคะ ท่านมีเกณฑ์จะมีรายจ่ายไปในเรื่องของการเดินทางหรือการเข้าสังคมนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีหน้ามีตาในสังคมนะคะ ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชค มีลาภนะคะ จะมีโชคใหญ่จะได้เงินก้อนนะคะ ในช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายเยอะ ให้ท่านวางแผนการใช้จ่ายให้ดีนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่าย และถ้าหากท่านจะให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้นะคะ ให้พิจารณาเครดิตของคนที่จะมายืมให้ดีนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ว่าให้ยืมไปแล้วอาจจะไม่ได้คืนนะคะ การเงินของท่านจะดีขึ้น อีกนะคะ หลังจากวันที่ 17 พฤศจิกายน 65 ไปแล้วนะคะ ส่วนท่านที่ชอบการลงทุนนะคะ ถ้าคิดจะลงทุนในช่วงนี้ให้ชะลอไปก่อนนะคะ ไว้หลังวันที่ 27 พฤศจิกายน 65 นี้ไปแล้วค่อยลงทุนนะคะ จะมีเกณฑ์ดีกว่านะคะ ต่อไปนะคะ ทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่ในช่วงนี้นะคะ ยังคนคู่ครองของท่านยังจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนท่านดีอยู่นะคะ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง ในเรื่องของการมีคนเข้ามาแทรกกลางนะคะ อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่หรือญาติพี่น้องนะคะ ทำให้ท่านบาดหมางใจกันนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านอย่าใจร้อน อย่าวู่วาม อย่าใช้คำพูดที่รุนแรง แล้วก็อย่าใช้อารมณ์นะคะ ให้ใจเย็นๆอดทนไว้นะคะ มีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันนะคะ หันหน้าเข้ามาคุยกันให้เข้าใจกันนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสจะพบคนที่รู้ใจจากโลกออนไลน์ หรือจากคนใกล้ชิดแนะนำนะคะ ซึ่งก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกดีนะคะ แต่ก็ ให้ค่อยๆเรียนรู้ศึกษาใจกันไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องรีบร้อนในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านสุขภาพนะคะ ให้ระวังโรคเกี่ยวกับช่องปากหรือฟันนะคะ แล้วก็โรคช่องท้องสายตานะคะ ช่วงนี้ให้ท่านรักษาสุขภาพของฟันแล้วก็ช่องปากให้ดีนะคะ แล้วก็หาเวลาพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะ แล้วก็หา กิจกรรมที่ผ่อนคลายทำบ้างนะคะ เพื่อจะลดความเครียดนะคะ อาจจะได้ไม่ต้องมีผลกระทบกับสุขภาพของท่านนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีน และขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังมาถึงช่วงนี้นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีน และทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา ร่ำรวย มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองหลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสายนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้ชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ